เกินไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องวาสนานำโชคเนาะค่ะมื้อนี้วาสนาอยู่ที่หนองหานเนาะค่ะเนาะผ่าน มากับเจเดือนเนาะค่ะกับแม่แดงเนาะกับเจแดงเนาะพาเพิ่นมาหาหมอเนาะก็เลยต้องได้มา นั่งถ่าแล้วก็เฮาก็เลยคิดกันว่าโอ้ยอิหยังดีเนาะว่าซั่น ก็เลยว่าจะมาถามแนวทางให้ FC บ่ว่า แนวทางอันแม่เดือนเนาะค่ะเนาะ ความฝันแม่เดือนแล้วก็เลขตอกย้ำให้เพราะว่ามันโค้งสุดท้ายแล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะอีกมือสองมือนี่ก็ หวยสิออกแล้วเด้เนาะค่ะแต่ว่าแม่เดือนเพิ่นก็กำลังนั่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จอบๆไปเนาะเฮาก็สิมาคอยถามมาคอยเอาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เอาแม่เดือนอยู่ไสเนาะเว้ยอยู่ไกลกันแห้งๆเอิ้นกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เออเป็นจังใดนะค่ะเอาน่ะเพิ่นกำลังเบิ่ง เลขอยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแนวทางอยู่
ว่าจังได๋นะ
ว่าจังใดคะสวัสดีค่ะแม่เดือน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC
ค่ะ นะเนาะ ว่าจังใดค่ะงวดนี้เป็นจังใดย่ำตัวใดล่ะบัดนี้
ห่วย
หืม
ยำตัวใดล่ะ
ย่ำตัวใดเนาะไปมาไปมาไปมาได้มาตัวใดคะเน้นๆเนี่ย
ห่วย ก็จิไปมาตอนไหนก็ซื้อเลขเจ้าของนี่แหล้ว
เออ
จังสิตรงก็เลขใครก็บ่รู้ล่ะมักเลขเจ้าของคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่าก็สิ
มักเลขเจ้าของคือเก่า
แต่ว่าก็ไปซื้อกันน้ำปูไสวันมาน้ำอยู่
ค่ะ
ปูไสวันว่าซื้อให้ได้งวดนี้
เออ
งวดหน้าบ่รู้ว่าสิเข้าบ่เข้า
บอกแม่เดือนสกาวเนาะเออ
เพิ่นว่าจังซี่ บ่ได้บ่ซื้อเลขเดียวสเก่าก็บ่ซื้อเลขหลายเด้อย่างน้อยก็30,000
ค่ะ ค่ะ
40,000
ค่ะ
เต็มที่เด้
โอ้เต็มที่แล้วนะคะเนาะเออ
ก็ได้แสนกว่าบาทเด้ ก็ได้แสน2แสน3แสนมันจะถือกับเลขจอที่เฮาก็เฮาดึกหลายนะ
ค่ะ ค่ะ
มันสิจอโตจอเฮาถือจังสิถือระบบ500,000 600,000อันนี้บ่ได้ซื้อตัวจอเด้บัดนี้มีรอบนี้มีเจาะบัดนี้
อืม
เจาะของปู่ไสวัน
ค่ะ
แต่เลขเจ้าของก็ซื้อไว้คือกันแต่ว่าเพิ่นเว้ามาจังซั่นแล้ว
เจาะของผู้ใช้บ้าน
ก็เลย คือขน้องอยากซื้อนำเพิ่นเบิ่ง
อืม เออ FC ก็สิว่าเจาะตัวใดเนาะแม่เดือนเพิ่นว่า
ก็ของเดือนสกาวก็มักคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ อืม
แต่ว่าเลขซื้อปูเลขปูเรียนใช่มันก็จะมี78 58แล้วก็ 08
ค่ะ ก็มักคือเก่าเพราะว่าเลขเจ้าของก็บ่ปล่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่นแต่ว่าเฮาก็สิไป
เออ แต่ว่ามื้อวานเฮาก็ไปตามปู่ชัยวานแล้วบัดนี้เพิ่นเออเพิ่นก็เลยเว้ามาเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นเนาะ เพิ่นก็เลยเว้าแต่ก็เลย เอ้า
เออ
เสียเพิ่นจักบังกันน่ะ
เออ
เสียก็บ่เสียธรรมดาดิเสียบ่เป็นแสน
เสียเบิดเป็นแสนพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อ
แต่ว่าสิได้5-6แสนสิได้งวดนี้สิเอาล้านยังว่า
เบิ่ง ค่ะเพิ่นบอกว่าอั่นให้ฟ้าวเอาเนาะแม่เดือนเนาะ
งวด นี้เอาไปล้าน
เออเพิ่นว่าให้เอาเป็นล้าน
มันว่าซ้ำมันถือให้เอาฟ้าวเอาเพิ่นว่าเพิ่นจังซี่
ค่ะมันบ่ได้หลายตัวเนาะพี่น้องเอา
นี่ดิ เลขปู่ไสวัน
นั่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่น
ซื้อดินี่
ซื้อเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าบ่เคยซื้อลักษณะนี้จักเที่ย
ค่ะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อันนี้คือได้เบิดแล้วแม่นบ่แม่เดือน
ได้บ่แล้ว
ได้เบิดแล้วครบเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ
ยังแต่72วะ
นั่งแต่ 72เนาะ
ยังแต่ 72ยังอยู่200ตัวนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ แต่ว่า ไม่ได้ซื้อบนไม่ได้ซื้อล่างสิไหม
บ่ แม่น500 บาทเด้อค่ะพี่น้องเด้ออืม
500ตัวนี้คือถ้าถูกมาได้
ค่ะ
500,000ทั้งหมดนี้ประมาณ
คือ
26,000
ค่ะ
นะฮะ
อา
ลงทุนประมาณ 26,000
คือนี่คือเพิ่นซื้อเพิ่นลงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ
คิดว่า 26,000 แต่ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างแล้วก็ไม่เคยซื้อลักษณะเยเคีย
ค่ะ
คือกัน
อันนี้คือ
คือแต่ซื้อบนกับพร้อมล่างพร้อมมันเบิดหลายก็เรียกบ่กล้านั่นแต่ว่าเอารอบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ นี่คือ
ฝากดวงไว้น้ำเพิ่นเลย
ค่ะ นี่คืองวดแรกที่แม่เดือนนี่ซื้อหวยหลายที่สุดแล้วแม่เดือนเพิ่นว่า
ก็คือฝากดวงไว้น้ำเพิ่นเฮ็ดคือเพิ่นพาเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดตามคู่เพิ่นนั่นล่ะเฮาอย่าไปนั่นเพราะมันบ่แม่นหยังหรอกมันสิเบิดเงินหลาย
ค่ะ เออ ค่ะ มันสิเบิดเงินหลายเนาะ
เจ๊แดงก็ว่าเลขเพิ่นมันจะเป็นบนเลขบนจะเป็นล่าง
ค่ะ
ก็เฮ็ดจังได๋ล่ะ
อันนี้บวกทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะ
มันสิเบิดหลาย
โอ้เน้นๆเลยตัวนี้
บ่ดิ บนก็บนล่างก็ล่างดิ
บนก็บนล่างก็ล่างเลยเนาะอ๋อ
คันถือก็สิได้ 500,000
ค่ะ
แต่ว่าคันมาเข้ากับเลขกัน เลขเจ๊แดงนะ คันมาเข้ามืออื่นมือฮื้อเนี่ย
ค่ะ
ก็สิไปเอาเป็นล้านด้วยกันเด้คันว่ามันเข้ามาตัวนี้คันมาเข้ามาตัวนี้จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเราจะไปตาม
นี่
หวยแม่เจ๊แดงเนาะค่ะเนาะ
เนาะ นี
คือวันที่ 16
่ งวดอันปล่อยไปล่าสุดนี่ไอ้ปล่อยไปอยู่วัดปู่40น่ะ08ตัวเดียวเพราะว่าเลข08นี้มันเป็นเลขกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
เลขที่มักพร้อมแล้วก็เป็นเลขที่เลขงั่งที่ไปให้มันออก38 2รอบมันยังอยู่08ถ้าได้ออก
ค่ะ
เพราะว่ามันถึงมา2งวดที่สายฟ้าเฮ็ดไว้แม่นบ่
อา มันถูกมาสองงวดแล้วมันเหลืองวดหนึ่งบ่คะแม่เดือนเออ
มันมี 3883แม่นบ่มันมีมันเลขมันถูกมัน308มันทันได้ออก
แม่น 308 มันทันละออก08 เนาะ
ไอ้ 8338กับ30นี่พันทันได้ออกนี่
ค่ะ ก็เลยมานำเนาะ
มันมี2 ตัวนี้ก็เลยนำ
อา ก็เลยมานำ 08
เพราะว่าเลขงั่งจะเป็นรอบที่3นะ
ค่ะ
เนี่ยก็เลยมันเลยมีสิทธิ์แต่ว่าก็ให้วิ่ง 3งวดนี้นี่อันนี้งวดที่ 16คือกัน
ค่ะ อา
ก็เลยมีหา3ไซฟ้า
ค่ะ
บัดนี้มันก็เลยมี85 85 นี่มายกมาจากของไซฟ้านั่นล่ะ3กับ8 เพิ่น
อืม 3กับ 8มันสิเป็นตัวเดียวกันเนาะเออ
แม่น บัดนี้อันนี้ก็จะเป็นเลขธูป
ค่ะ
เลขธูปที่จุดขึ้นตองวดวันพระตองวดเด้
อืมจุดวันพระ
ตองวดเลย เพราะว่ามันก็ได้013ก็เลยมาเป็นประกบให้เด้01
ค่ะ 01กับ03
03 31 แต่ว่าซื้อเลขน่ะซื้อ013 เพราะว่าเคยจุดได้ก่อนน่ะมันออก504มันออกตรงๆเลย
31 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ
ไปจุดอยู่หิ้งพระนั่นล่ะ
อันนี้คือก็คือแม่เดือนนี่คือซื้อไว้เบิดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เว้ยซื้อหลายตัวดิว่ามันเก่งปานนั้นดิที่ซื้อเลขตัวเดียวละถือ
เออซื้อไว้หมดแล้วเด้ ค่ะ แต่ว่าอันที่ว่าเพิ่นเน้นเนี่ยคือของปู่ชัยวานเนาะค่ะเนาะคือว่าปู่เพิ่นบอกมา
นี่เน้นว่าเน้นจังไหนเนาะคันที่สุดนี่ก็
เออเน้น เออ ปู่เพิ่นบอกว่า
500,000
งวดหน้าก็บ่รู้ว่าจะเข้าบ่เนาะเออ
แม่นเพิ่นหันบอกจังซี่
เพิ่นเว้าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเออ
แต่ว่าตามสถิตินี่แล้วนี่เลขเพิ่นนี่ มันเข้ามา6 7งวด8 งวดซ้อนมาดิแล้วมันก็หายไปเลยหลักรอบนึงก็หยุดไปเลย
ค่ะ เออ แม่น
ตั้งแต่นั้นเราเพิ่นมารอบเข้าพรรษานี่ เพิ่นเว้าที่เพิ่นบ่เคยมาเว้านำบางเที่ยแต่ว่าก็เว้ากันนอกรอบ
แม่นค่ะแม่น ค่ะ
เพิ่นว่างวดนี้ก็ซื้อเอาโลดใครอยากได้เงินน่ะซื้อได้ซ้ำได้แล้ว
ค่ะ เออ
แต่ว่าไส้วันก็บ่มีขายแต่ว่าเดือนสกาวก็ไปซื้อทางอื่น
แต่ว่าเพิ่นก็ย่างมาบอกเอาทำแม่เพิ่นว่าเนาะซ้ำนี่หนึ่งตัวเงินล้านเพิ่นว่า
เออ ซ้ำ เออ
เออ
ใส่วาสนาเลยว่าจะซื้อเพราะได้เงินได้พอได้ใช้เพิ่นว่า
พอได้รวยนะเออ
อย่าไปให้มันได้ใช้ซื้อให้มันรวยไปโลดป้าคำนี้มันคือเข้าหูเด้วะ
ซื้อให้มันรวยเนาะเออ แม่เดือนก็จัดมื้อวานเลยเด้อพี่น้องนี่คือมื้อวานสดๆร้อนๆเนาะค่ะเนาะ
เออ หมู่บ้านเลย
มื้อวานเลย
บ่ว่าสิบ่ซื้อพร้อมแต่ว่าเป็นเลขจุดถูกมาที่แล้วเด้
ค่ะ แม่นค่ะ
794ก็เลยเอ้ามันหามันออกคู่เก่าเฮา
794 เนาะ แต่ว่าเฮาก็สิมารอเลขของเจ๊แดงอีกรอบหนึ่ง
เนาะนี่บัดนี้ก็เลยมาเป็นเลขธูปนี่ล่ะก็ยังย้ำให้คือเก่า
เออ ค่ะ
แต่ว่านี่มันจะไม่เพิ่มเติมมานี่มามื้อเช้านี่
ค่ะ
ก็เลขคือกันนั่นแหละแต่ว่าจะมามันมาเปลี่ยนมื้อคืนฝันอุ้มเด็กน้อย
ค่ะ
อุ้มเด็กน้อยก็จะมี41 14มันก็เลขปอเปี๊ยะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหยังเปี๊ยะเพิ่นก็เขียน1รัวๆแล้วมันตัวเอกมันเป็นคือ4อยู่แล้ว
อา อืมแม่นเนาะ
คิดว่า แม่ก็ต้องเป็น1แม่ก็ต้องเป็น4อยู่แล้วเดือนสกาวต้องเป็น4อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ เออ
ผู้หญิงเนาะ
แม่นแม่น
อุ้มลูกหน่อยสิมีโศกแล้วก็คิดว่าสิมีโศกแล้วถือเลขแล้วแล้ว19นี่มาจากไสเลขทะเบียนรถเดือนสกาวเมื่อคืนนี่ฝันว่า
อา ค่ะ
อีหยังนี่ล่ะมันเป็นหอปูนี่ล่ะ
ค่ะ
มันเป็นไผอูปูพญานาคนี่ล่ะก็เลยสิไปล้างหน้า
อา ค่ะ
ไปล้างหน้าเขาเจ้าไปล้างทางพุ่นแต่ว่าบ่ไปล้างดอกเขาสิล้างอยู่น้ำปูเขาดอกก็เลยไปล้างหน้าอยู่น้ำปู
อืม
มันเป็นท่อน้ำคือมันจะเป็นศาลปูนี่ล่ะ
เป็นศาลปู่เนาะเป็นคือจั่งศาลปู่เนาะเออ
ก็เลย แล้วมันมีก๊อกน้ำอยู่หั่นก็เลยไปล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้าอยู่ศาลปู่แล้วก็เลยสีดน้ำใส่ปู่ไปสีดน้ำใส่ปู่
ค่ะ
มันเลี้ยวขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นเอ้า ก็เลยไปสีดน้ำล้างพระพุทธรูปบอกไงเด้
ค่ะ
อันนั้นถ้าให้เป็นพระพุทธรูปเก่า แต่ว่ามันมีเป็นพระพุทธรูปเดียวกันนี่แหละเหมือนไล่เป็นไล่เก่า เป็น
ค่ะ
รูปเก่าแต่ว่าเป็นทุกเป็นช่วงนี้มันจำภาษา
อา
มันจะเป็น องค์ที่ใหม่นี่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นของเก่าของโบราณสีน้ำขึ้นไปน้ำมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วพระพุทธรูปก็เป็นเก่าเนาะ
ค่ะ อา
มันก็เขาก็ทะเบียนรถว่างูกับแล่นตัดหน้ารถก็เรียกว่าเลขมันสิออกอยู่รถ
มาเข้ากับเบีย แม่นแม่นมื้อวาน เออ
ก็เลยเมื่อคืนมาฝันสีน้ำอีกมาฝันอุ้มนิดหน่อยก็เป็น41
41กับ19เนาะค่ะเนาะ
มันก็เป็นเลขปอเปียพอดี
คือมีเพิ่มมา
เลขปอเปีย ก็
41กับ19
งาน
อืม
19เพราะว่าเลขงูเว้าเรื่องกับไปอ้อผู้ เว้าเรื่องปูนี่ล่ะ
อืมเราเว้าเรื่องปู่เนาะค่ะเนาะเออ
ปูกับแม่ก็เป็นงูมันงูดำผ่านหน้ารถมาเลย
สัก พักหนึ่งงูดำเลื้อยผ่านเนาะ
ตนตกใจเนาะกระตัวว่าโตใหญ่อยู่ดิโตใหญ่ด้วยมันตัวเด่นหน่อยคืองูเล็กเสียกเนี่ย
เออ ตัวใหญ่เด้ สิงดงเนาะค่ะเนาะ เมื่อวาน งูสิงดงดำดำคึบเลยเนาะเมื่อวานน่ะเนาะ
ก็เลยว่าเอ้านี่ออกอยู่รถเท่านี่ล่ะเยอะว่ะ ขันงูผ่านหน้ารถก็ซื้อรถทะเบียนรถเท่ารถเนาะ
ค่ะ
ตามแนวก็เจ้าว่าเนาะสายฟ้าเพิ่นว่าที่บ่ต้องไปซื้อดอกซื้อทะเบียนรถเพิ่นว่าจังซี่
อา เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะไผมีงบหน่อยก็ซื้อตามหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง
อย่าไปซื้อหลายเด้
เอออย่าไปซื้อหลายเด้
เห็นเดือนสกาวซื้อหลายอย่าไปซื้อหลายเด้เพราะเขามีทุนแล้ว
ค่ะแม่นี่แม่เดือนเพิ่นกับซื้องวดแรกที่ว่าเพิ่นซื้อหลายครั้งแรกที่เพิ่นซื้อเยอะขนาดนี้เนาะ
เนาะ ครั้งแรกดิครั้งแรก แต่ว่าเขาก็ แต่ว่าก็อย่าไปยืมเงินเขามาซื้อมันสิเป็นทุกข์แต่ว่าเขามีแล้วเขาก็ซื้อนี่
เออ แม่นค่ะ มันจะเป็นทุกข์เฮาเนาะเออ
พอได้นั่นล่ะ
เฮาก็
คอยเก็บสะสมไป
พอได้พอเฮามีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แต่ว่างวดนี้
อย่าไปหาอีสาคนเขามีละมานั่นเนาะพี่น้องเออนั่น
แม่น สิแจกดอกไผได้สิเฮาได้เฮาสิแจกดอก
หันออกตัวนี้นี่มาเลยค่ะ บ้านแม่เดือนสกาวเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าบ่กิน
ประจำการเด้อ
บ่เลี้ยงเหล้าเด้
ค่ะ
เลี้ยงกับข้าวเลี้ยงได้เพราะว่าเข้าพรรษาอยู่กัน
ค่ะ แม่เดือนเพิ่นเข้าพรรษากินเหล้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาให้เพิ่นเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์โอ๊ยแต่แม่นนั่นถูกหวยบ่เลี้ยงบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ บ่มีแต่อยู่บ้านก็ยังบ่ได้กินค่ะ
เออบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าลางเที่ยก็บ่ซื้อ
แต่ว่าหันไปกินข้าวกินอีหยังสิแม่เดือนเพิ่นให้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ ให้กินเต็มที่โลดนะ
ค่ะเอาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เอา
เอาแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเอาคลิปนี้วาสนาก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะไปกับแม่เดือนสกาวกับเลขสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้โชคๆมันๆค่ะให้
เอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เราเรื่อยทุกคนนะคะเด้
ค่ะขอบคุณค่ะแม่เดือนค่ะ
อถือนำกันกับเดือนสกาวเด้องวดนี้ลำๆเรื่อยๆปังๆอย่าลืมอุดหนุนครีมนำ
ค่ะ
กับแคลเซียมไผถือนำเดือนสกาว
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ